เริ่มใหม่ครับเมื่อกี้อยู่อันดับ2ว่าจะขึ้นอันดับ1นะครับ เดินใจร้อนไปหน่อยนะครับไม่ให้ใจร้อนนะครับ ใจร้อนก็คือเสียเลยเมื่อกี้ว่าจะขึ้นอันดับ1ก็ไม่ได้ขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ แต่เราก็โตแล้วนะครับเพราะเราดูวิดีโอนะครับเราดูวิดีโอแล้วมันก็ไม่ต้อง เริ่มหนึ่งใหม่นะครับแล้วเราก็จะ กินไอเทมนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ อยู่อันดับหลังท้ายอีกแล้วนะครับ แต่ผมจะขึ้นประเทศขึ้นให้ได้นะครับเมื่อกี้เอาเล่นไว้ได้2 นาทีกระโดดขึ้นอันดับ2นะครับ เล่นไม่นานนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็กินไปเรื่อยๆก่อนนะครับเราไม่ต้องรีบร้อนนะครับไปเรื่อยๆแต่ว่า ถ้าเรากินเยอะแล้วมันก็เริ่มอืดข้อเสียของมันก็คือ เคลื่อนตัวได้ช้านะครับ เคลื่อนตัวได้ช้าแต่ว่าข้อดีก็คือตัวเรายาวๆมันก็กินอ้อมกิน วนกินใครก็ได้นะครับ ข้อดีของมันก็นี่นะครับมานะครับ ข้อดีนะครับนี่นะครับ นี่คือข้อดีนะครับเนี่ย นี่นะครับมันมาอย่างนี้นะครับ นะครับกินไปเรื่อยๆเนี่ยตายแล้วครับทีนี้ตาย มันมาโดนแล้วเมื่อกี้นะครับมันนี่ครับคือข้อดีแล้วครับเนี่ย ผมได้6,000แล้วครับคะแนนครับ6,000ครับ เอาละว่าผมจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้ได้อันดับ2นะครับอันนี้ข้อนี่นะครับมันใจร้อนนะครับมันก็ได้นี่นะครับนี่คือของการใจร้อนนะครับขนมแบบใจร้อนนะครับเล่นแบบใจร้อน ต้องใจเย็นๆนะครับผมกินไปเรื่อยๆ ถ้าคนใจร้อนผมก็ ผมเริ่มมือโปรแล้วนะครับ เริ่มแล้วนะครับผมจะเริ่มมือโปรแล้ว แต่เราต้องใจเย็นสักหน่อยนะครับ นี่ครับน้องๆครับนี่นะครับตายแล้วครับมันมีมาตายแล้วครับนี่ นี่ครับอร่อยมากเลยครับโอ้โหอร่อยจริงๆเลย นี่ก็ได้อร่อยมากเลยครับ นี่นะครับขอนะครับมา ก็ไม่เยอะไม่เอาเยอะนะครับ เริ่มตัวเริ่มยาวลงมาแล้วครับของผมลายนี้รู้จะเป็นนำโชคเลยเกินนะครับ ลายอะไรไม่รู้ลายงูกิงกองนะครับมาลองเกงกองมาสนองตะแนงสนองแมงแมงนับ ขอโทษให้เขาว่าเป็นมาลิงกิงกองสนองกองแปงมาน้องแมงนับสนองกองแปงมองแมงมองแมงในชีวิตเธอ ขอโทษที่เขาว่าเป็นมาลองกองแกงโอ้โหเพลงก็เพราะเลยนะครับคนร้องก็โอ้โห คนร้องเพราะเลยนะครับไหนมันมานะครับกินนะครับกินครับกินตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับโอ้โหกินอย่างอร่อยนะครับโอ้โห นี่เอาเราก็ตามลง ไอ้ตัวใหญ่เป็นภารกิจนี่ครับนี่ เราตามตัวใหญ่ดีกว่าครับตัวใหญ่มันตายเราก็จะได้กินอย่างอร่อยเลยครับเนี่ย มันตายเร็ว ของมัน เราก็ตามเรียงคิวมันไปเลยครับไปตัวใหญ่นะครับเนี่ย นี่นะครับ โอ้โห